พบกับปลอกมหัศจรรย์ของ XPointer Max พอใส่ไป พอใส่เครื่องดับ พอดึงขึ้น เครื่องติด พอใส่เครื่องดับนะครับ หมดปัญหาปิดปิดเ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 ปิดปิดปิดนะครับ เวลาหาสมบัตินะครับ ยังยังไม่หมดดูหน้าจอครับ ถ้าเป็นของที่ไม่ใช่เหล็ก เห็นไหมฮะ ขึ้นตัว O ขึ้นตัว O แต่ถ้าเป็นของที่เป็นเหล็กนะครับ นี่ขึ้นตัว X ครับ แยกเหล็กได้ครับ แยกเหล็กได้ลำโพงเสียงดังสนั่นเวอร์ แต่ถ้าไม่ชอบเสียงดังปรับให้เบาก็ได้ และที่สำคัญกันน้ำห้าเมตร ยังไม่จบยังไม่จบยังมีอีกนิดนึง ดูการพื้นที่สแกนครับ อ้าวตรงกลางหายครับอ่ามาสแกนอีกทีตรงโคนนะครับ สแกนโคนกับปลายนะครับ เพราะว่าช่วยในการให้เราเวลาลงไปในดินนะครับ เราจะได้ไม่หลงทางนะครับ มุ่งสู่เป้าหมายในดินอย่างแม่นยำครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับ XPointer Max เวอร์ชันใหม่มาแล้วครับ